ตวงใจของประพันธ์
Prapun's Measure of Heart.
ในตลาดเล็กๆแห่งหนึ่ง มีพ่อค้าขายข้าวสารชื่อประพันธ์
In a small market, there was a rice merchant named Prapun.
ประพันธ์เป็นคนฉลาด แต่ก็มักจะเอาเปรียบคนอื่นเสมอ
Prapun was clever, but he always took advantage of others.
เขามีกระป๋องตวงข้าวสองใบ
He had two rice measuring cups.
ใบหนึ่งเล็กกว่าปกติ ไว้สำหรับขายให้ลูกค้า
One was smaller than normal for selling to customers.
ส่วนอีกใบหนึ่งใหญ่กว่าปกติ ไว้สำหรับตักข้าวเข้าโกดังของตนเอง
The other one was bigger than normal, for scooping rice into his own warehouse.
ทุกคนรู้เรื่องนี้ แต่ไม่มีใครอยากมีเรื่องกับเขา
Everyone knew about this, but no one wanted trouble with him.
ประพันธ์คิดว่า นี่คือความฉลาดของเขา
Prapun thought that this was his cleverness.
เขาคิดว่าตัวเองจะได้กำไรมากกว่าคนอื่น
He thought that he would get more profit than others.
วันหนึ่ง ประพันธ์กำลังจะตักข้าวจากกระสอบใหญ่
One day, Prapun was about to scoop rice from a big sack.
เขาใช้กระป๋องใบใหญ่ตักอย่างสบายใจ
He used the big cup to scoop with ease.
แต่จู่ๆก็มีหนูตัวหนึ่งวิ่งผ่านมา
But suddenly, a mouse ran past.
หนูตัวนั้นคาบข้าวจากกระป๋องของเขาไป
That mouse took some rice from his cup.
ประพันธ์ตกใจ และปัดมือไล่หนูออกไป
Prapun was startled and shooed the mouse away with his hand.
แต่แล้วเขาก็ลื่นล้มลงในกระสอบข้าว
But then he slipped and fell into the sack of rice.
ข้าวสารหกเต็มพื้นและเปื้อนไปด้วยโคลน
The rice spilled all over the floor and was covered in mud.
ทั้งหมดนั้นขายไม่ได้อีกแล้ว
All of it could no longer be sold.
ประพันธ์ร้องไห้ด้วยความเสียดาย
Prapun cried with regret.
เขาเริ่มตระหนักว่า ความฉลาดของเขา
He began to realize that his cleverness
ไม่ได้ทำให้เขาได้กำไรที่ยั่งยืนเลย
didn't give him a lasting profit.
แต่มันคือการสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง
But it was a way of creating suffering for himself.
เขาได้ยินคำพูดของพระอาจารย์ดังขึ้นในหู
He heard the words of a revered monk in his mind.
การเอาเปรียบผู้อื่นคือการเอาเปรียบตัวเอง
Taking advantage of others is taking advantage of yourself.
กรรมจะย้อนกลับมาหาผู้กระทำเสมอ
Karma always returns to the one who acts.
ประพันธ์นั่งคิดอย่างเงียบเงียบตลอดทั้งคืน
Prapun sat and thought quietly all night.
เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต
He learned the most important lesson in his life.
ความมั่งคั่งไม่ได้วัดจากสิ่งที่ตนเองมี
Wealth isn't measured by what you have.
แต่วัดจากการให้ที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
But it is measured by giving without expecting anything in return.
ในวันรุ่งขึ้น ประพันธ์จึงเปลี่ยนใจ
The next day, Prapun changed his mind.
เขาโยนกระป๋องตวงข้าวทั้งสองใบลงคลองไป
He threw both of his rice cups into the canal.
เขาเริ่มขายข้าวด้วยความซื่อสัตย์
He began to sell rice with honesty.
โดยใช้กระป๋องตวงข้าวที่เป็นมาตรฐานทั่วไป
By using a standard measuring cup.
ลูกค้าทุกคนรู้สึกดีใจ และกลับมาซื้อของกับเขา
All the customers were happy and came back to buy from him.
พวกเขารู้สึกว่าได้รับความยุติธรรม
They felt that they were treated fairly.
ชื่อเสียงของประพันธ์กลับกลายเป็นคนดี
Prapun's reputation changed to that of a good person.
เขามีความสุขมากกว่าตอนที่เอาเปรียบคนอื่น
He was happier than when he was taking advantage of others.
เขารู้แล้วว่าการเอาเปรียบคนอื่น
He knew that taking advantage of others
คือการโกงความสุขที่แท้จริงของตัวเอง
was cheating himself of true happiness.
ใจของเขากลายเป็นกระป๋องที่เต็มไปด้วยความเมตตา
His heart became a cup full of compassion.
ไม่ใช่กระป๋องที่เต็มไปด้วยความโลภ
Not a cup filled with greed.
เขามีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความสุขที่แท้จริง
He lived a simple life, but was filled with true happiness.
ข้อคิดจากเรื่อง เรื่องราวของประพันธ์สอนให้เราเห็นว่า การเอาเปรียบผู้อื่นนั้นเป็นเหมือนการตักตวงความสุขด้วยกระป๋องที่รั่ว เพราะถึงแม้เราจะได้มา ซึ่งผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวแล้ว เราจะสูญเสียความไว้วางใจ มิตรภาพ และความสุขที่แท้จริงไป ความสุขที่เกิดจากการเอาเปรียบผู้อื่น เป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนและมีราคาแพง การมีเมตตาและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นต่างหาก คือการสร้างความมั่งคั่งทางใจที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งมีค่าที่ไม่อาจหาซื้อได้ด้วยเงินทอง และเป็นหนทางที่นำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขอย่างสงบและยั่งยืน